กล่าวคำว่า สวัสดีครับคุณครู สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมวิชาดนตรีสากลค่ะ EP นี้เราเจอกันเป็น EP ที่ 8 แล้วนะคะเราจะมาเริ่มต้นกิจกรรมแรกด้วยการฝึกฟังเสียงโน้ตนะคะ เตรียมตัวค่ะ โซมีมีหนูร้อง ฟังลูก มีโซโซลาร้องว่า ฟังค่ะ ลาโซลาโซลาหนูร้อง ฟังลูก ลาโซลาโซมีร้องตาม ฟังลูก มีโซลาโซมีร้องตาม ฟังค่ะ มีโซลาโซดูร้องว่า ฟังค่ะ ดูลาดู ร้องว่า ฟังค่ะ โซโซโซ ร้องว่า ฟังลูก มีเรโดร้องตาม เมื่อสักครู่นี้เราได้วอร์มเสียงเป็นการฝึกฟังเสียงโน้ตไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปวอร์มเสียงเป็นสระภาษาอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะคะ คราวที่แล้วคุณหนุ่ยให้ออกเสียงเป็นออ่างใช่ไหมลูก คราวนี้เราจะมาออกเสียงเป็นลากันดีกว่า ออกเสียงลานะคะ ลาแต่ตามเสียงโน้ตนะลูกนะ อย่างเช่น ลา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  แบบนี้เลย พร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 ลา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  อีกรอบค่ะ 1 2 3 ลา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  ต่อไปออกเสียงเป็นลู ลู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 นะคะ ลูลอลิงนะคะ ออกเสียงรูปปากเป็นกลมๆ สระอูรูปปากกลมๆนะคะ เตรียมตัวลูก 1 2 3 ลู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  อีกรอบนึงนะคะ ออกเสียงลูใหม่นะ 1 2 3 หายใจ ลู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  ต่อไปออกเสียงเป็นเล เลนะคะ รอเอเลนะลูกนะ 1 2 3 หายใจ เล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  อีกหนึ่งรอบค่ะ 1 2 3 หายใจ เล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  ฝากนะคะให้เด็กๆฝึก ear training แล้วก็ฝึกวอร์มเสียงนะคะ ก่อนที่เราจะไปร้องเพลงทุกๆ ครั้งเลย เพราะว่าเทคนิคเหล่านี้เนี่ย สามารถทำให้เด็กๆมีการพัฒนาการขับร้องได้ดียิ่งขึ้นนะคะเราได้วอร์มเสียงกันไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปฝึกขับร้องกันดีกว่า EP ที่แล้วครูหนุ่ยฝาก การบ้านนะคะ ให้เด็กๆสอบร้องเพลงไปถูกไหม EP นี้เดี๋ยวเราจะมาทบทวนอีกหนึ่งเพลง แล้วก็ครูหนุ่ยจะนัดสอบอีกทีละกันนะคะ เตรียมตัวเลยลูก
อันพระคุณของแม่ยิ่งใหญ่นะ เฝ้าฟูมฟ้ากรักลูกมิห่างหาย เฝ้าพร่ำเตือนพร่ำสอนอยู่มิวาย เพื่อจุดหมายให้ลูกเป็นคนดี แม่จะเหนื่อยเพียงใด ไม่เคยบ่น สู้อดทนเพื่อฝึกฝนให้ลูกนี้ มีความรู้สั่งสมพูนทวี เพื่อชีวิตที่ดีของลูกยา จะทดแทนอย่างไรคงไม่หมด ทุกทุกหยดน้ำนมลูกรู้ค่า ให้ชีวิตให้ความคิดให้วิญญา ทั้งนำพาชี้ทางให้ก้าวเดิน พระคุณนี้ใหญ่ยิ่งลูกตระหนัก เป็นความรักที่ลูกจากสรรเสริญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลขออัญเชิญ ความเจริญขอบันดลให้แม่เอ่ย
ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราได้ ทบทวนการขับร้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพบกับกิจกรรมการบรรเลงดนตรีเลยนะคะ เราจะเริ่มต้นกิจกรรมด้วยการฝึกวอร์มนิ้วกับสเกลนะคะ แล้วก็เล่นเพลงตามโน้ตเพลงของเราเลยนะคะเด็กๆเปิดแอปพลิเคชัน Perfect Piano รอเลยนะลูกนะ เตรียมตัวเลยค่ะ
สำหรับการฝึกเล่นเครื่องคีย์บอร์ด คุณครูขอแนะนำให้เด็กๆ โหลดแอปพลิเคชัน Perfect Piano มาเล่นกันนะคะ สามารถโหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ให้เข้าแอปพลิเคชัน Perfect Piano จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้กดไปที่รูปคีย์บอร์ดค่ะ แล้วให้กดรูป3ขีดด้านบนขวานะคะ ถ้าเป็นระบบ Android ให้กดไปที่คีย์ที่มองเห็นให้เป็นเลข 8 ค่ะ แต่ถ้าเป็นระบบ iOS ให้กดคีย์ที่ปรากฏบนจอให้เป็นเลข 8 เหมือนกันเลยค่ะ
ค่ะ เข้าสู่กิจกรรมการบรรเลงดนตรีนะคะ เราจะเริ่มต้นกิจกรรมด้วยการวอร์มนิ้วด้วยสเกล G EP ที่แล้วคุณหนุ่ยได้ สอนเด็กๆวางมือสเกล G พร้อมคอร์ด G ไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาวางมือพร้อมๆกันเลยนะลูก สำหรับเด็กๆคนไหนที่ใช้แอปพลิเคชัน Perfect Piano นักเรียนวางมือขวาข้างเดียวก็ได้ค่ะ ส่วนคนที่มีคีย์บอร์ดที่บ้านนะคะ เราวางสองมือได้เลยลูก สเกล G เริ่มต้นด้วยซอนนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องวางนิ้วโป้งที่ซอน และมือซ้ายวางที่คอร์ด G ออกเทปที่ 2 คอร์ด G ก็คือซอน ที เร นั่นเองค่ะ เวลาเรากดเรากด 3 นิ้วนะ แบบนี้นะคะ ทบทวนสเกล G ก่อนนะลูก 1 2 3 1 นิ้วโป้ง 2 3 4 นิ้วนางแตะที่ฟาชาร์ปนะคะ แล้วก็ 5 นิ้วก้อยแตะที่ซอน อีกหนึ่งรอบนะคะ3 4 ไป 1 2 3 1 2 3 4 5 4 นิ้วนาง 4 3 2 1 3 2 1 ต่อไปเราจะกดคอร์ด G พร้อมสเกล G กดคอร์ด G พร้อมโน้ตตัวซอนตัวแรกนะคะ พร้อมกันลูก 1 2 3 คอร์ด G 1 2 3 1 2 3 4 5 4 3 2 1 3 2 1 อีกหนึ่งรอบนะคะ พร้อมกันนะคะ 1 2 3 คอร์ด G พร้อมซอน 1 2 3 1 2 3 4 5 4 3 2 1 3 2 1 พอได้ไหมคะ คอร์ด G ทวนอีกครั้งนะ มีโน้ตซอนทีเรใช้นิ้วก้อย นิ้วกลาง นิ้วโป้งกดนะลูกนะ เรามาเล่นพร้อมจังหวะกันนะคะ เตรียมตัว คุณหนุ่ยนับ 1 2 3 4 เราเล่นเลยนะ 1 2 3 ไปกด G 2 3 1 2 3 กด G 4 3 2 1 3 กด G ทันไหมลูกอีกรอบนะ 1 2 3 คอร์ด G พร้อมซอน 4 2 3 1 2 3 4 G 4 3 2 1 3 คอร์ด G ทีนี้ขอ 3 รอบพร้อมกัน 1 2 3 เริ่ม G 2 3 1 2 3 4 5 4 3 2 1 3 2 1 2 3 ไปกด 1 2 3 1 2 3 4 5 4 3 2 1 3 2 1 2 3 ไปกด 1 2 3 1 2 3 4 5 4 3 2 1 3 2 1 พอได้กันไหมลูก เราได้วอร์มนิ้วกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทบทวนเพลง Pink Panther กันนะลูกนะ เตรียมตัวเลยค่ะ ค่ะ นักเรียนวางมือที่ octave ที่ 3 กันนะคะ เราจะมาทบทวนเพลง Pink Panther Pink Panther ห้องที่ 7 รีมีฟีซอนนะคะ เล่นพร้อมกันลูกรีก็คือเร sharp นั่นเอง รีมี ต่อไปฟีซอนลูกฟีก็คือฟา sharp นั่นเอง ฟีซอน ห้องต่อไปรีมีฟีซอนโดทีนะคะ เล่นพร้อมกันค่ะ รีมีฟีซอนโดนิ้วก้อยโดที จำได้ไหมเอ่ย อีกหนึ่งรอบนะคะ กลับไปที่เดิมเลย ห้องที่ 7 เลยนะคะ รีมีฟีซอนใหม่นะคะ 1 2 3 รีมีฟีซอนลูก ฟีซอน รีใหม่ รีมีฟีซอน โดนิ้วก้อย โดที ได้ไหมคะ ต่อไปซอนทีมีมีซอน มีซอนทีเทนะคะมีก็คือนิ้วโป้งซอนก็คือนิ้วชี้ทีก็คือนิ้วนาง แล้วก็เททีแฟตก็คือนิ้วกลาง มีซอนทีเทพร้อมกัน 1 2 3 มีซอนทีเท อีกรอบค่ะ มีซอนทีเทใหม่นะ 1 2 3 มีซอนทีเท อีกทีหนึ่งนะคะ 1 2 3 มีซอนทีเท ทีนี้เราเริ่มตั้งแต่ห้องที่ 7 ใหม่นะคะ มีรีมีฟีซอนนะลูก 1 2 3 รีมีฟีซอนฟีซอนรีใหม่รีมีฟีซอนโดทีโดทีมีซอน ทีเททีเท อีกหนึ่งรอบนะคะที่เดิมอีกหนึ่งรอบนะลูกทันไหมเอ่ยพร้อมกันนะคะ1 2 3รีมีฟีซอนลูก รีอีกรอบรีมีฟีซอนโดทีโดทีมีซอน ทีเททีเท ท่อนต่อไปโน้ตสามพยางค์ลาซอนมีเรมีเล่นให้กระชับขึ้นลานิ้วนางซอนนิ้วกลางมีนิ้วชี้และเรนิ้วโป้งนะลาซอนมีเรมี พอได้ไหมคะอีกหนึ่งรอบลูกลาซอนมีเรมีใหม่1 2 3ลาซอนมีเรมีอีกทีค่ะ1 2 3ลาซอนมีเรมี พอได้ไหมคะทีนี้เราจะทวนตั้งแต่ห้องที่7นะคะจนถึงห้องที่10พร้อมๆกันนะคะ1 2 3รีมีฟีซอนฟีซอนรีอีกรอบรีมีฟีซอนโดทีนิ้วก้อยโดทีมีซอนมีทีเททีเท ต่อไปลาซอนมีเรมีลาซอนมีเรมี พอได้ไหมเอ่ยขออีก2รอบนะอีก2รอบพร้อมกัน1 2 3รีมีฟีซอนฟีซอนรีอีกรอบรีมีฟีซอนโดที มีซอน ทีเท ต่อไปลาซอนมีเรมีไล่ลงมาลาซอนมีเรมี อีกหนึ่งรอบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ1 2 3รีมีฟีซอน รีไม รีมีฟีซอนโดที มีซอน ทีเท ต่อไปลาซอนมีเรมี ลาซอนมีเรมี ได้ไหมลูกเดี๋ยวเราจะไปเล่นพร้อมเพลงกันนะคะเตรียมตัวเลยค่ะ เรไม โดที2 3ลาซอนมีเรมี เรไม โดที2 3ลาซอนมีเรมี เรไม โดที2 3ลาซอนมีเรมี เราได้ทบทวนตั้งแต่ห้องที่7ถึงห้องที่10ต่อไปเราจะมาทบทวนห้องที่เป็นประทุน1นักเรียนดูที่โน้ตนะคะประทุน1นะคะร้องว่ารีมีฟีซอนเหมือนเดิมรีมีฟีซอนโดทีเปลี่ยนโน้ตเป็น ซอนทีมีเมนะคะเดี๋ยวเราจะมาทบทวนท่อนนี้กันอีกหนึ่งครั้งนะรีมีเล่นเหมือนเดิมนะคะลูกรีมีฟีซอนเล่นเหมือนเดิมเหมือนกันค่ะฟีซอนรีอีกรอบรีมีฟีซอนฟีซอนโดทีนิ้วก้อยกับนิ้วนางเหมือนกัน มีซอนทีย้ายนิ้วโป้งมาที่ซอนค่ะ นิ้วชี้ที มีเม มีก็คือมี ลิ่มสีขาวนะคะ ออกเทปที่ 4 เมก็คือมีแฟตค่ะ ลิ่มสีดำออกเทปลิ่มสีดำลิ่มที่ 2 นะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ รีมีฟีซอนใหม่ห้องที่มีประทุน1นะคะ ห้องประทุน1นะลูก1 2 3รีมีฟีซอน รีไม ฟีซอนโดที ย้ายนิ้วโป้งมาที่ซอนซอนที มีเม มีนิ้วนางแล้วก็เมนิ้วกลางนะคะ อีกหนึ่งรอบค่ะ1 2 3รีมีฟีซอน รีไม ฟีซอนโดที ซอนที มีเม พอได้ไหมคะ อีกหนึ่งรอบนะลูก1 2 3รีมีฟีซอน รีไม ฟีซอน โดที มีซอน ซอนทีค่ะย้ายนิ้วโป้งมา มีเม เดี๋ยวเราไปเล่นพร้อมเพลงกันนะคะ เต็มตัวเลยลูก ฟีซอนรีไม ฟีซอน ฟีซอนรีไม ฟีซอน ฟีซอนรีไม ฟีซอน ต่อไปนะคะเราจะมาทบทวนกันตั้งแต่ห้องที่ 7 เลยนะลูกห้องที่ 7 เล่นยาวๆมาถึงมีเมเลยนะคะ พร้อมกันนะลูกเด็กๆวางมือเลยค่ะ เตรียมตัวเลย ตั้งแต่แรกเลยนะคะ พร้อมกันค่ะ เตรียมตัว ฟีซอนรีไม ฟีซอน มีซอนทีเท2 3ลาซมีเรมีต่อไปรีมีใหม่อีกรอบเต็มตัว ฟีซอนรีอีกรอบฟีซอนโดทีซอนทีมีเม ฟีซอนรีไม ฟีซอน มีซอนทีเท2 3ลาซมีเรมีต่อไปรีมีใหม่อีกรอบเต็มตัว ฟีซอนรีอีกรอบฟีซอนโดทีซอนทีมีเม ฟีซอนรีไม ฟีซอน มีซอนทีเท2 3ลาซมีเรมีต่อไปรีมีใหม่อีกรอบเต็มตัว ฟีซอนรีอีกรอบฟีซอนโดทีซอนทีมีเม ค่ะสำหรับการบ้านของ EP ที่ 8 นี้นะคะ คุณหนุ่ยขออนุญาตเก็บคะแนนสเกลที่เราวอร์มนิ้วกันนะคะ วิธีการสอบเก็บคะแนนทำยังไงทราบไหมคะ ให้เด็กๆเปิดแอปพลิเคชัน หรือวางมือที่คีย์บอร์ดที่บ้าน ถ้าเด็กๆคนไหนมีคีย์บอร์ดที่บ้านเล่นที่คีย์บอร์ดได้เลยนะคะ ส่วนเด็กๆคนไหนที่ฝึกด้วยแอปพลิเคชัน ให้นักเรียนเปิดแอปพลิเคชันมา แล้วก็เล่นสเกลให้ตรงกับตัวโน้ต ให้นิ้วตรง 1 2 3 1 2 3 4 5 หรือ 1 2 3 4 1 2 3 4 ให้ตรงนะคะ แล้วก็ถ่ายวิดีโอคลิปส่งมาให้คุณครู การสอบสเกลทั้งหมด 10 คะแนนด้วยกัน เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าลืมส่งสอบสเกลมาด้วยนะคะ เป็นคลิปเลยนะลูกนะ ส่งที่ไลน์ส่วนตัวก็ได้ หรือส่งที่ไลน์กลุ่มก็ได้นะคะสำหรับ EP นี้เราพอกันแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกัน EP หน้านะคะลูก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย